สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะยำไข่แดงเค็มนะคะ ย่าพรก็เอา ผักขึ้นฉ่ายค่ะมาหั่นก่อนนะคะ เราก็หั่นผักชีไทยค่ะ แล้วก็ซอยหอมใหญ่นะคะ มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ซอยพริกค่ะ พริกแดงจินดานะคะ แล้วก็ไข่เค็มมาผ่านะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แต่ไข่แดงค่ะ เราก็เอาช้อนตักขึ้นมาค่ะ ถ้าสมมุติว่าตรงไหนที่เขามีไข่แดงเฉพาะขายก็ให้ซื้อแบบนั้นมานะคะ แบบนี้ก็เอาแต่ไข่แดงก็ยากค่ะ เพราะว่าติดเนื้อไอ้ไข่ขาวนะคะ เราไม่ได้ยำเยอะนะคะ ยำแค่สามใบได้เนื้อไข่นิดเดียว แล้วก็ตักค่ะ ตักน้ำยำขึ้นมานะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะพอค่ะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พริกค่ะ พริกขี้หนูซอย เดี๋ยวก็ใส่มะนาวนะคะ แล้วเราก็ช้อนมาชิมดูค่ะ ว่ารสชาติได้ยัง ได้แล้วค่ะ เราก็ใส่หอมใหญ่ไปนะคะ ใส่หอมใหญ่แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ใส่ใบขึ้นฉ่ายค่ะ แล้วเราก็ตักน้ำยำส่วนหนึ่งนะคะ ลงไปข้างล่าง เพราะว่าย่าพรทำน้อยค่ะ เราก็เอาพริกนะคะ ใส่ลงไปในนี้อีก แล้วก็ใส่ไข่แดงลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำราดไปค่ะ น้ำยำราดลงไปนะคะ เพียงแค่ราดนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเวลาเราเอาเอาเอาไปทานเราก็ตักเอา คลุกเคล้าเอาค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดคลุกเคล้าตอนนี้ก็จะเละค่ะ เพราะว่าไข่เค็ม ไข่แดงเค็มเนี่ยนิ่มนะคะ ถ้าเป็นไข่แดงที่เขาทำแต่ไข่แดงอย่างเดียวอะ อย่างนั้นจะดีกว่าค่ะ แล้วก็ใส่ผักชีลงไปนะคะ แล้วก็โรยพริกนิดหน่อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ยำไข่แดงเค็มของย่าพร ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ